อ้น
มาแล้วก็สิบ่ให้มา
อยากให้แม่มาบ่หรือบ่อยากให้แม่มา ถามถามให้เห็นนี่นะนี่นะ กับผู้มักเว้าใส่นะ
ให้มาแล
อืม้
ว
มันเป็นผัวเมียข่อยก็ขอโทษข่อยว่าวันตาหน้าลูกเคยลูกเคยน่ะข่อยก็ขอโทษบัดนี้ข่อยบ่เว้าแล้วมันบ่เป็นลูกเคยข่อยแล้ว อืมมันเว้ากับมันเป็นหยังลูกเคยกันลูกเคยอดีต ลูกเคยหยังอดีตลูกเคยเนาะแต่มันบ่เป็นหยังได้นะ ผิดบ่เป็นหยังดอกเว้าให้ก็ได้ คนอยากถือผิดซื่อๆดอกจะบ่ควรเอิ้นบ่บาดคือมึงเว้าหั่นนะ บาดบักใหญ่นึงว่าซั่นนะ อืม มึงคือบ่พานไปหาหมอไปยิบเมื่อคืนนี่หั่นบักสันดานหมา ฮะ มึงเคยกูด่ามึงมื้อนี่ว่ากูเห็นในใจกูขึ้นเลยกูเห็นคำเว้าของมึงน่ะกูอดบ่ได้ มันบ่ได้เป็นเคยเจ้าแล้ว เออมันเป็นเคยข่อยก็เป็นลูกหลานหักแพงคือเก่า ข่อยก็บ่ได้สร้างมันกันน่ะน่ะเด้อข่อยสิบอกให้ฮู้ซะ อืม ข่อยบ่ได้สร้างมันดอกกันน่ะน่ะข่อยแพงมันคือเก่าสองสิบปะกันยาห่างกันกะยา หักแพงคือเก่าอยากมาหาลูกก็มา มาหลินน้ำลูกก็มาอีเบียให้จะได้ตำแหน่งไปนอนน้ำเด้อสี่ห้ามื้อ เม่นมาเนี่ยนี่ โอ้ยเนาะ โอมคุยบักกะหน้าเด้อ อืม
อืม
มึงย่องบักกะหน้านะ
ก็มีย่องมีหยังไง
อืม เม่นมาเนี่ยนี่ โอ้ยเนาะ โอมคุยบักกะหน้าเด้อ อืม
อืม
มึงย่องบักกะหน้านะ
ก็มีย่องมีหยังไง
อืม หักแพงกันสามัคคีกันบ่ได้เกลียดบ่ได้สร้างแม่มอนนะเออ เพราะว่าแม่มอนกับเขาพันน่ะก็เป็นหมู่เป็นคู่กันหักแพงกันแต่ใดมาก็พอกันหน้านะ บ่ได้เครียดได้ให้ดอก ได้ให้เนี่ย
กินบ่นี่แม่สิตักให้
เอานั่นนะฮะ
กินเลยบ่สิตักให้
กูเอาซื่อๆแหละ ที่มันปากบ่ได้มันก็ได้ทั้งมึง อืมที่มันปากบ่ได้กูมือเนี่ยฮะก็ได้แนวมึง มึงปากบ่เป็นตะกี้ยังน้อยนะมึงหูจักบ่ หึ มันก็เป็นแบบนี้นะมันก็ได้แนวพอมันเขาว่ะ ตาเมฆนี่ก็ได้แนวพอมันบักหน้ามันก็ว่าบ่เป็นแต่น้อย จนว่าใหญ่จะได้มาเว้าเกี่ยงว่านั่นแน่ เขาว่านะมันได้แนวมึงเด้อที่มันบ่ปากนะ กูสิบอกให้นี่ก็มันมีเสื้อ อืม มึงเด้อที่มันบ่ปากนะ กูสิบอกให้นี่ก็มันมีเสื้อ อืม เสื้อสะเงอะสะเงอะ นี่กูสิเว้าในนี่ซะ เออก็แห้งไปยากแล้วหั่นแหล้วไปอีตนเราเลยแม่เบียงแล้วก็
อืม ของเราแข็งแห้งของใครล่ะ
แล้วก็ป่วยป่วยยืนแหละป่วยลุกป่วยนั่งแล้วก็ได้เออ แล้วก็หอบสังขารคือกันกับแม่มอนนี่แหละเห็นว่าเว่าแบบนี้เนี่ยก็ป่วยคือกันแม่มอนนี่ก็ได้ ป่วยไปป่วยมายังได้ไปเป็นว่าซั่นซะ ใจแข็งคนใจสู้ แม่เบียงแล้วก็คนใจสู้แม่มอนนี่ก็คนใจสู้ บ่สั่นซะ เดี๋ยวก็ป่วยคือกันแม่มอนนี่ก็ได้ ป่วยไปป่วยมายังได้ไปเป็นบ่สั่นซะ ใจแข็งคนใจสู้ แม่เบียงแล้วก็คนใจสู้แม่มอนนี่ก็คนใจสู้ บ่สั่นซะ
มาเล่าน้ำกันเด้อมาเล่าน้ำกัน เอฟซี ที่น่ารักของข่อย
คือว่าเขาขางกันขัดแต่กับบักกะหน้านะ เออ หาเงินให้มันแน่ ให้มันซื้อดินซื้อเฮือนให้เฮือนน้ำไงเอาลูกมันไปเลี้ยง ไปปัวลูกมันหันสติมันบ่ดี สมองมันบ่ดี เด็กน้อยสติบ่ดีตาเมฆนั่นให้พ่อมันเอาไปปัวไปหาหมอหาเงินให้มันเด้อหาเงินให้กะหน้าเด้อเอาตาเมฆไปปัวเด้อ เออ ไปหาหมอดีๆน่ะนะ คอยสิบอกให้ซะ ก็แม่งเด็กน้อยมันสติบ่ดี มันอยากหายมันก็หายแต่ก่อนมันก็บ่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นเคยเจ้าแล้ว เออมันเป็นเคยข่อยก็เป็นลูกหลานหักแฟนคือเก่า ข่อยก็บ่ได้สร้างมันกะหน้าน่ะเด้อข่อยสิบอกให้ฮู้ซะ อืม ข่อยบ่ได้สร้างมันดอกกะหน้าน่ะข่อยแพงมันคือเก่าสองสิบปะกันยาห่างกันกะยา หักแฟนคือเก่าอยากมาหาลูกก็มา มาหลินน้ำลูกก็มาอีเวียให้จะได้ตำแหน่งไปนอนน้ำเด้อสี่ห้ามื้อเน้นมาในนี่ โอ้ยเนาะ โอมคุยบักกะหน้าเด้อ อืม มึงย่องบักกะหน้านะ
ก็มีย่องมีหยัง
อืม
คนดี ว่ามาแล้วจะทุบน้ำลายคนดี ว่ามาแล้วจะทุบน้ำลาย